น,<อ>นั่งเพลินตองนั่งตองอายุจะปีแล้วจเจ็เฮิรนแต่เก่าเฮิรนแตเก่าเฮิร์นแต่เก่าเฮิรนแก่เฮิรนบูฮานสมาชิกในครอบครัวสิบเบสคนบ่ชั่งในเงี้ยอ๋อเตะแต่โจรลุ่เจ้าเบสอ่ะเนาะสิเบสคนลุ่ที่เราได้เห็ดกินนีม่มาฝากกับหนู่มอืมเฮเลอร์เซอ,อกลับเอาเออต่อกับเก่าตะกรับ สบายดีทุกคนสบายดีเอฟซีทุกท่านทางภายในและต่างประเทศที่กําลังติดตามนะครับสมมื้อน,นี้คอยกําลังเดินทางจากเมืองถิ่นแขวงสวรรค์เพชมุ่งหน้าไปเมืองบรุรพาแขวงขมนูนโดยผ่านเมืองเซปูนและเมืองวิลาบารีซึ่งเป็นเส้นทางลัดไปเมืองบรุรพาอยู่ในระยะทางร้อยปลายกิโลเมตรเลยทุกคนการเดินทางครั้งนี้การได้เดินทางไปกับเบ้าทุกทีมงานวิธีเล่าตามเคย เป้าหมายของการไปครั้งนี้ก็คือบ้านห้วยแหดเมืองบุลภาแขวงขโมนและไปหมู่บ้านต่างๆที่ตั้งทินฐานภูมิลำเน่าอยู่ตามเขตสนบทและบ้านป่าบ้านดกที่เป็นชุมชนคนบรูอาศัยอยู่คนค่อยบ่ห่างเจ้าไปยุงยากเพียงไดจะอยู่คู่ใจมาให้มันจะสู้หรือ จะขออยู่น้ำเจ้าทุกวันค่านี้บอกเปลี่ยนแปลพันเหมือนคนละแล้เซโปโปค่คอยครับประตุกก็ได้เดินทางมาอยู่ที่บ้านสุดท้ายของเมืองบรพาแขวง,งขมลน,นะนั่นก็นคือบ้านโห้ฮเฮ็ดทุกคนเลยเมืองบลรพาวันนี้เดินทางมาไก่ออกจากกัน เมืองพีนเชตโมะนะเชตโมเมืองพีนมาแต่บ้านเมย์พร่มาแต่บ้านอนุสัญ,ญญาเมืองพีนแขวง,งสวัสค์เกตเดินดงด้านปามาหอดบ้านาผู้โดยของเมืองบุรพามีเคยเห็นจกเธอกะได้ยินตะเบาต๊กวอสุฟังว่าเป็นเป็นบ้านที่ว่าลึกลับมีมีสัญญาณโทรศัพท์แล้วก็มีมีไฟฟ้าใส่นะแต่ข้อก็เลยตามติดบ่าตุกมาอ่าศึกษาบิ่งวิถีชีวิตของพี่น้องเผาบรูเฮาอยู่ที่บ้านน้อยแห่ดนะว่ามัน แถวนี้ก็เป็นชนเผ่าบรุคือกันคือกันกับแถวเมืองเซโปนะก็เป็นบ้านที่ว่าติดจอดกับเขตเด่นเมืองเวลาบุรีนั่นก็คือบ้านเฉเขาเอิ้นว่าหอกลายแล้วก็ติดจอดกับบ้านละวิงระเวินเป็นเป็นบ้านที่สามเลมติดจอดอาเขตเด่นกับสามเมืองนะทุกคนเป็นบ้านสุดท้ายที่ว่าเส้นทางนี่มาหอดบ้านนี้ก็เบ้อเลยว่ารถยักรนี่ไปได้แต่รถยักรแต่ว่ารถหง่นี้มาหอดนีหอดแต่ว่าฤดูฝนนี่ก็รถยักรกับไป่มาแงะนะ นะดูแรงคือปัจจุบันนี่กลับไปมากพ่อพ่อโอเคอยู่นะทุกคนทางนี้จะเป็นทางที่ตะวินอ่ะนะ,ะผู้ละผู้เคลียวนะก็จะเป็นเขตแดนติดจอดกับบ้านละวิ่งละเวิรนที่ค่อยไปหาอยู่หากินอยู่พูละถ่ายทอดวิถีชีวิตมาให้ทุกคนในเบิ่งอะ่ะอยู่พี่ละถ้บปิ้นไปทางพี่น่าจะเป็นหอกลกมันนี่เป็นเขตแดนเชื่อมต่อกับเมืองวิลาบุรีทุกคน,นเมืองวิลาบุรีแขวงสวรรค์เท่าเอง อันนี้ก็เป็นบ้านลึกลับที่ว่ามีมีสัญญาณโทรศัพท์เขาเจ้าก่าดำรงชีวิตอยู่ในแบบกลางธรรมศาสตรเลยเพิงนี่เพิงธรรมศาสตรเป็นหลักสังเกตเห็นลังค่าเฮินทุกคนอ่าสุลากามุ่งด้วยใบยตองคอนะผู้นี้ทั้งหลังก็จะสุลากาเป็นผู้หินปูนอ่าคล้ายๆค,คือกันกับผาบางังเจียงตูปนะทุกคนนี่อันนี้เนี่ยจกักรท่เฮ็ดโฮนี่นเนาะ อันบ้านนี้เขาเอิญเผาเหรือเผาบูตีบอตีบอเผาคือกันเนาะตีอืะเผาบูตีนีสลากับซัเนงเสียงเวาอนคล้ายคล้ายคือกันกลับมาเมืองเชยโปูนหรืออ่าพี่น้องทางเกาตีทางเวียดนามกัอันเดียวกันนะเนาะคือกันเนาะอันนี้เขาเอิญนั่เลยอะไรอ่ะอะไรอะน่นคือกันเป๊ะเลยเบิองเขาสาวตามเข้ากัน หมูหลายเนาะซื้อเลือกนแล้วอะไรตำข้าวนะยังแกนี้มีนี่มีมีหงสีทุกทุกคอนเน่ต่ำต่ำนี่ทุกทุกคอนป่ดูดงเลยก็นีเอาโป๊ะแล้วคุณนะ เข้อหน้าแล้วเข้อาหายเข้าหน้าโอ้เห็ดหน้าเนาะเขาเจ้าดุทีก็ยังมีเมื่อทีทำตาผลิตก็คือหน้าปีก็กพอได้เห็ดอยู่แต่ก็ไม่มีหลายโอ้หสะอ่อนมูงแซ่บบ้านนี้มันมันทางไก่จากหมู่บ้านต่างๆก็เลยสัตว์เลงประเภทสัตว์เลงกันยังเหลือหลาย ก็มีคนมีขญยญันขยันไถตาไถผักมันมีสามารถ,ถาม,มาถึงหมู่บ้านตนัวนี้ซื้ออะไรนะพี่สา,าวนีน่รำมือระมึงเจ้าหนึ่งนั่งไปเลยนั่งตองตอายุจะปีแล้วสิบเจ็ดปีมีพว่าอะไรงั้น ຕໍ <chat> la ່ບໍ່ເບິນຕໍ່ບໍ່ເບິນສະປົວນິຊາຍເຫັນແຈເນາະຕອນນີ້ມັນຕອນມັນເຮັດເຮັດເຮັດຮ່ອນຮ້ອງເລີຍລະຍັງຮາຫອອລີບໍລີຍີແ สที่แถวสุวนวส์นะกะมีคอยได้ห้า,าหองเฮนแต่น้อยคนที่ได้เห็นหนังสือนะเนื่องจากว่าองเฮดมันไก่เป็นหมู่บ้านที่ว่าห้างไก่เจ้าองเฮนแล้วกะอันที่สองมากะโบกครับมันมีมีผู้ซ้อยเว่พ่อแม่อยู่ในเฮนซ่านแนไไ่ได้ห้าลินเมืองอยู่บ่ได้ห้า โมระผ้าได้องละลายองกาม้ามจีบกัต่ำเข้าว่แม่เอาเข้ามาตาม่ำกะเปิงต่ำเข้านี้มีโคกอีสามหน่วยกะบัานยามว่างกะซับเพิ่นเข่าแม่แม่เพิ่นก็เอาเข้ามาตาม่ำต่ำพร้อมกันอาบ้านหัวเห็ดนี่กกะเจ้าจะนิยมกันเห็ดเหล่าเขาเพื่อเก็บรักษาเข้าเปื่อไว้ได้ อันนี้ก็คือกระเปิกบพรเขาเจ้าต่าเข้านี่ก็จะเป็นเหลาเขานะตัวนั้นก็มีอีหลังหนึ่งแล้วก็ยูพีอีมีหลังจะแตกต่างเขาผ่าตีแถวเมืองเสียโปดแข่งสรานาคิดเนาะพ่อตีแถวนาคินัเขาเจ้าจะเอาเข้าสานนี่เอาเข้าเปิดนี่ไวยูเทิงขึ้นนะก็มีคอยเห็ดโหเหลาเข้าแบบนี้กําแพงประเทศโฮนแบบเดียก็กําแพงเลยเอาไม้ไผ่มาตัดไม้ไผ่มาจากปลายดงแล้วตังเลนส์ับลาบเลยเป็นกำแพงอมเพลินเหลา มีเอปองกันมีเธอสัถ้าว่าปล่อยสั์เลงอยู่ในเน้อก็มีเือมันอเอนาอะน,นะแล้วก็มีเือซั์ที่อยู่เนาะนี่เอาไปอยู่เน,นื้ตัวนี้ก็เป็นเล้าเขากันนะเออตัวนี้เหตุทางต่ําอยู่เถิงเลยนะทุกคนเหตุทางต่าเถิงเนืงจะว่าฮหดมันก็มีข้อดีอยอยวันว่าหมู่หมู่กับไกล้นี่มีได้ขึ้นไปก็จะเหตหทางต่ําอยู่พี่เลยเออไปมาบ้านนี่ก็เห็นนะ เห็นวิธีการตำข้าวขาเจ้านี่ก็เอาไว้บนแปลกๆนะต่างแตกต่าง,างจากหมู่บ้านนื่นๆเป็นบ้านจจมดอยจจมดดยเขาเอื่นว่าบ้านห้อยแฮดแต่ได้ยินพ่อได้ยินแต่ซื้อมาแต่หิงแล้วละ่ะเมื่อน,นี้มาเห็นตัวจริงาพาทุกคนในะมาเที่ยวบึงหมู่บ้านสนบดของเมืองของแขวงขงมวนนะทุกคน เอออันนี้เป็นเฮือนหลังแฟดคูแฟดสบายดีบนรทุนจักเตาะบอตากระดวงเกี่ยวสิทางไฮแลยเห็ดหน้าเห็ดหน้าโอ้มีเนื้อทีเห็ดหน้าเนาะอยู่พี่เนาะลายบอเห็ดหน้านี่เบิดเบิดแต่ละเฮือนเห็ดเห็ดหน้าเบิดบอบ้านเราเห็นเห็ดไฮแน่เห็ดหน้าแน่เนาะหน่อยเดียวหน่อยเดียวเห็ดไทย โอ้หันเห็นหายนิดหน้อยเดียวอืมโซลาหเห็นหน้าเนาะเอออม,มันมีเนื้อทีเพง่งแถวนี้ <c oughs> เฮือนขาเจ้าเบบข้าตายแบบเฮือนบุไทยบุฮานอ <c oughs> เออเฮือนแต่เก่าเฮือนตะเกาเฮือนเก่าเฮือนแก่เฮือนบูฮาน <c oughs> ทุกคนนะ, <c oughs> ะเฮือนครูแฝดอ่าด้านนี้จะเป็นเฮือนโคบอ่อทางนี้นะ <c oughs> ตาจ้าบอ,อไหนเนาะ <c oughs> เออทางคุณจะเป็นเบื้องนั้นเบื้องนั้นจะเป็นเฮือนพักเศร้าเฮือนนอนเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินอยู่เบื้องนี้ นยุคตะกี้แต่ต่อนคนยังน้อยๆกบอยู่บ้านพุทธทยเข้ากบเฮ็ดเฮินสองหลังแบบนี้นะอเอิร์น่าเฮินหลังคาแฟร์แต่แถวบ้านเขาหลังเขาเจ้า,าผ้าไม้แป้นแป้นมาเฮ็ดเอาแป้นผ้าแป้นมาปิดหลังคาอันนี้เขาเจ้าเอาไปตอคอมาจากป่าติงดกนะกะอยู่ในงามหน้าฮอนนี่กะเย็นเย็นหมู่บ้านนี้เป็นหมู่บ้านที่ว่างามกหมู่ทุกคนสลาค้อสังเกตนี่มันเป็นมันเป็นบ้านที่ว่า ตั้งราคาเฮิร์นอยู่แถวผู้เลยนี่ฮะก็สีย่างเฮิร์นไปอยู่โนนผู้ข้าเจ้ากเ็เฮ็ดเฮิร์นอยู่ต่ำเปินผู้เลยจ้ะเฮิร์นตัวนี้ข้าเจ้ากเ็เฮ็ดไม่สูงอ่าจากพื้นปเปล่าๆนะก็พอดีย่างเขึ้นไม่ได้เหตุนขนไดเลยทางเฮิร์นโค่นี่ย่างขึ้นไปเลยแต่มันสูงแจ้งมู่เน้อยังว่าเราตั้งตั้งเฮิร์นอยู่ทึ่งย่างข้นมานี่ก็เมื่อ,อไรเติมผู้ ห้ามเบิ้งในไปเบิ้งนั้นจะเป็นเมนทงหน้าเขาเจ้าวิธีการรงชีวิตการรบชีวิตของพี่น้องเผ่าตรีอยู่ที่บานวัวเฮดนี่เขาเจ้า,าเฮ็ดหน้าได้หลายครบโคได้การน้อยครอบโคที่สุดที่จะเฮ็ดหน้าเฮ็ดไห้เพิ่อากุมยู่กุมกิน่นหน้าจะมือึดเข้าสังเกตเห็นเราเข้าเขาจะมีแต่หลังเงี้ย<ๆ>่เฮิร์นกะอันนี้แหละเขาเอิ้นว่าเฮิร์นบูฮาน เพื่อนโมฮานของเผ่าตรีมุ่งโดยใบตองคอเอมโดยฝาไม้พุงไม้พางไม้เฮจักธรรมศาสตร์นี่อ่าแย่ความขึ้นมากขาเจ้ากรรมีได้มีไฟฟ้านะถึงขาเจ้าไซาส์แผ่นซากอาไซาพลังงานแสงตะวินซากเซอร์มอไฟแล้วก็ะต่ายโมไฟอ้าวโคบ้านชลบ้านช้เห็นเหินอยู่ทึกเนาะตะาตึงก้อเลยดง <c oughs> ตะบองตึงตะนนญเออตะบุญกระแตกเออตึงตะบุญเอ้าอืมลูกสาวบ้องโอ้กลับเข้าเก่งแล้วเนาะหอยน้ำมันก็กรอด้วยผูกนหมโดยไทรนะเออโอ้โดยไทรนะตะบนเนียตะบนเนียเนาะชิดงตะดีจะใส่หินฮะชื่อเมื่ิดงยาวมังเนียเงี้ยให้นะ mẹ là hiện nay ta trái, đây trái sẽ à ta bảo này thì giờ ta nhớ phù phù lơ mấy ở bên bên trái không à ta bên bảo à cả nhà ấy mà à cả du bao nhà ấy mà ta xin lời từ cầu có lẽ ở cái ở lẽ, á viên đấy mà mọi cái หากสร้างก็โค่ไม่เออเอาตังพิบเจอเนี่ยพิบ่าเจอหน้าหนุ่ตะอัเอแม่นนอยากเจอน้าหนึ่าอานหนากสร้างก็โค้ไม่เลยมีทันเอาตุงเพลนหอยาบไอตุงน่จะเิลยวงอ่าเลอะตอุ่นด้วยนะปนเหมแม่นความเจ้านะเอ้ยเพื่อนบอลสุฟังวะ หลายหลายคนกับเฮ็ดหน้านะมีเนื้อทีเฮ็ดหน้าเนื่องจากว่าเขาเจ้าสร้างสร้างอคโค่ก่อนเลยมีทาแหง้ทงทั้งมีทางด้านแห้งงานแล้วก็เลยมีแท้แห้งงานเฮ็ดสาให้สาหน้าก็เลยได้เนื้อทีหน้าแล้วก็ปลุกเพิ่นกระบ,บนเพ่งเพ่งแดงแล้วสาหรับเล่าแหละปลูกสร้างสร้างอคโค่ตําหลังมู่ก็เลยมีมีเนื้อทีก็เลยเฮินมากปลูกอยู่แถวปลูกเพิ่์นอยู่โน่นพูนะ แล้วก็เฮ็ดๆให้เออตบกระดาษล่างเด้อเนาะปู่ช่วยเออเนาะตบอุ่นน่ะอืมตัดちゃうอันยามเป็นติ๊บเป็นไข่นี่เพิ่นเฮาหง่อจังซี่ล่ะตรายปอหูมอกะปูนเออกะบูนตรายปอ ยืงบ่สุกศลาใตทางวินงตสุกศลาบางพังกีเออบางพังมาตตะกจะไปตบนป้าอืมนผูยอก็ตะแลบปนุลรถางยยาป้ในรถก็ตะอก่อนป่นี้นะบนป้านมาตึงดูมาโตะเจะก็มีรถไปเนาะอืมต้สโดยกูมีเงกระเจ้า mò này tăng từ trong đói gu của mò hay trường đồi ông ừ. từ cùm nó từ cấm mà chít mùi chít là mùi, mùi bào ờ tao hay tăng đồng này ờ si bết khôn ừ. sao mà xích này khó khô si bết khôn mỗi trăm này nha ờ tệ tạ trầu lụ cho mất hả nó si ừ. bết khôn ừ. lụ hả ừ. chờ lại cầm bút bao cho nó tao bồn lợt làng tất lại là này cho nó chú ấy ไปบปนจืนใจองโดยจ้าเออเออซื้อข้าวกินหาค้าขายหาเครื่องฟ้าของหลวงมาขายแล้ววะกะยามเจ็บปิดนนี่ไม่ได้ไปห้องหมอไปห้องหมอแล้วก็เป่าลมปาอ้ยไม่มีรถเนาะรถนาวกระเปียร์กีตาน่ะเย่าเย่าใช่เย่าออเย่าเอาเนาะเย่ก็ดีบ้านเพอตุเออตุ๊กตเยี่ยงกเออกตเยี่ยงแตเต็มบ่อเบะเฮาที่อ่ะ ห้องหมอแล้วก็ให้มันตัดแลนห้องหมอเด้เป็นรถปูเร่งจนว่าน้าปตังเตาปอกบนไปตยเด้หาราตุกเพิ่นนะก็เป็นวิธีชีวิตที่ว่าผ่านความลําบากพอสมคนทุกคนเลยก็คือคือเล่าเ้าสุฟังว่าอ่าเวลาเจ็บเป็นอินอุ่นมากสุาก็ไ่ได้คอยไปสุกลาสุกลากห่างจากบ้านนี้ไปก็ประมาณ5ลัก ห้าลักนี่กัทางเส้นทางนี่ก็โหดพอสมโคนตามค่อยมานะ่ก็เลยค่อยไม่ได้ไท่ายเอาตอดเดินทางมานะกะบชำระค่อยได้มาแล้วก็ค่อยเห็นเส้นทางก็โหดกว่าแถวค่อยอยู่แถวเมืองเชียโปนูนนี่เส้นทางนะแถวนั้นยังสอวรรดสก,กะบาบแถวเมืองบรรุรพานี่เส้นทางกับไปมาเนี่ยในยามหน้าฝนนี่เขาเจ้ากับมีหุ่นจักรว่าสิไปกันในเลยนะเขาเจ้าก็ถูไทยไปอ่าสองคนเอารถจักรไปคัดนึงองจังไปมาได้นในเวลาที่เป็นอุ่นเขาเจ้าส่วนใหญ่ก็เหยาเอานะ ตามความเชื้อถือของพี่น้องชนเผ่าเฮานะเอาหมอมากะเหยาเหยาเขาเจ้าซื้อถือผีนะก็เลยเหยาวเหยาบางเธอก็ดีนะสุดลายก็ดีแล้วในเขาเชื้อถือมาแต่สมัยปู่ย่าตายายแล้วล่ะนะเราสู้กันฟังเฮอะได้นี่เรียกตับนี่บอาก,บกล้อเอ็นฮะอันดาอันดาเราเสียวไหวนะ เพราะว่าตะเสื้อกระดงเบมือมือมอะไม,มันแห้งแล้วเสียวเสื้อกะหยังไว้แหละเสียวเสื้อกะสอบไว้บ่เน่ยม,มือมือต่อไปก็จะได้ผ่านขั้นตอนการตัำนะนี่เด้ลูกสาวผู้นี้แหละร้อยเวตพอแม่ได้หลายแล้ะแล้วก็นี่เน,นาะน้องซาอีกผู้นึงก็เป็นผู้ซอยเหมือนผู้นั้นผู้ซายจะไปทางไห้น้ำพอนะผู้หญิงจะยูเฮือนน้ำแม่แหละนักน้ำตับเข้านี่เว้หญิงเป็นอะไรได้เพลิกเินฮะ ตาจา้าเลย<อ>ตาจา่ากระดกาาโอุ้ผู้น้นอยนีตับแก้วจกเกียวเนิ้ม <c oughs> ต้านเนิ้อไช่ต้านมือถ่างหายแล้วเนาะอืะอโอ้อาหารเพิน่นได้หอยเนาะอโอ้เก็บอยู่หน้าบอ่อหอยนี่ เออโอ้เป็นนําเป็นห่อซื้อโอ้เฮ็ดกินอันกระดกกระดกนี่มาเอื้ออันนี้กําลังเฮหยังนี่กหอยฮะแม่นแล้วเออลูกสาวนี่เฮ็ดเป็นแล้วเนาะนอนี่เฮ็ดกินเป็นแล้วเนาะเออเกงอลีนางนี่เนาะกําลังตําบักเพ็ดใส่ยังตําบักเพ็ดนั่นใส่เกลือเป็นัวบ่เียวบ่นี่บ่จเียวบ่ กำลังซีเก่งหอยแม้เจ้าบอกไปงมเองเจ้าไปหาบ่เมือ่อกี้ตมยังกลารอยู่ไหมกระลังเฮ็ดช่างละครเลยหมักฟักแกงหมักฟักหมักฟักวันนี้หมักฟักกระดึกกระดึกปลวกกระดึกปลวกแม่นบอกกระดกึกกระดึกปลวกเออกระดึกปลวกเหรอได้เห็ดกินนี่มักฟักกับหนูเฮเลอร์เซื้อกลับเอาเออต่อกับเกาตอกลับอ่า ต่อกับแล้วปอตานชฉลยแม่เลยไปเพรียวเมือนนี้ปอตานชฉลยต่อป้อมน่ะมาได้ปูนซ<ฆ>ี่คนเอาแห้งเดียวบ่ปอ,อลูกลูกอ๋อถ่างกับลูกลูกผู้ชายผู้หญิงผูง้ชายมดโอ้ผู้ชายมด <c oughs> ได้ครอบครัวมาแล้วบ่ลูกชายกันยังมันยังอ่อยอยู่ยังเป็นผู้บ่าวอยู่อโอ้เได้ก็ได้ลูกเพิร์มาอยู่เฮิร์แล้วเนาะเอ็ดกำมันจู๋ไอ้หมอย จู่เต่ฮะไอ้จูเต่งเอาเนี่ยบ้านลูกชายเอาเม์บัาขมังน้ำมันเต่งเนี่ยเมแบบนี้เนาะเต่งกลุเพยออืมอันนี้จะเป็นเคาะอันเลกโง่เลขควายในยามมน้าฝนเขาจะเอาโง่ควายมาไว้นี่เขาก็มุ่งอันเอาใบเกาคอมามุ่งเป็นที่พักผ้าใส่ของมันเพื่อมี้มันเป๊นเตะบ้านก็เป็นบ้านที่แบบสะอาดทะกุนเลยเนี๋ยวจาเวลาฝนตกมานำเขาจะไหลเอาซิ่งเปื้อนๆต่างๆเลย ไหลลงสู่<ฟ>หน้ามันก็เป็นฝุ้น<ฟ>พวกเราเห็นหน้าอยู่ติบ้านนี่กันท้งหน้านี่ก็จะได้ฮับฝุ้นไหลรถไถเฮ้ามาเฮานี่แล้วก็จะจอดไว้นี่เพื่อที่จะเดินทางเอกาไปมู่บ้านต่างๆนี่กัหญ้าเติบนะอ้มดำลิ่นเซลเนียวยแรงๆ,ๆกะน้ำก็ไหลแห้งเนาะนนมีเจ้าเบิ้มเบิ้มอ๋อ พี่ปูอือม,มาแต่งเราพ,พอปู้พอแม่เป็นผู้ปูลุแล้วเป็นผู้โฮดนี่คือความรู้มั่นของน้องน้อยสนบทครับรู้จักเหตุเวเหตุงานแล้วนี่ในส่วนจะมีมาแต่งมีผักกาดแล้วก็มีผักอีโขนะนอกจากหันแล้วก็มีพี่เลยได้ผักโบผักโบูห่หอมห้องเห็ดดีบ่อย มุดเรียนห้องเจมเ่งเรียนปอช่องอชองอ๋อพอชอง,ออชองนองคือกำลังเห็นอยู่ห้องรอสองนอกจากเริ่งเห็นยามแรงมากก็ซอยว้พ่อแม่พ่อไม่ข้าเจ้ากับปิดเปิดไว้เลอสกอกเสอกอกปิดเปิดเวลาเขาเจ้าเสาใส่แล้วเขาจ้าก็อาดไว้เพื่อคือมันแห้งอยู่บนบนอื่นนี้ถ้าว่าเขามาย่ามเสาเนี่ แน่นอนเสียงต่ำเขานี่อึกทึกนึกนองเลยอยหมู่บ้านนี้ไปเพือเลยเห็นเพือนนั้นเพราะว่ามัน,นมีหงสีนะเป็นบ้านที่ว่าอาเขตทางไกลซกลรกเส้นทางโหดแล้วก็มีสามารถนําเอาหองสีเข้ามาได้ะฉะนั้นชาวบ้านต้องได้ต่าเข้าด้วยมืออเราดูการมาเขาเจ้ากะเกมจักเตาะเตาะอันนี้เขาเจ้าเฮ็ดไว้ย่ำเพ็ดเฮ็ดหน้าเฮ็ดหน้าปีเขาเจ้ากะเอาไปมัดหู เพราะว่าเขาเจ้าจะมีหน้าอยู่ตีนบ้านพี่เด็เฮิรนหลังนี้นะเป็นลูกปราตอยู่พวกหลอเอ่อเสานี้หน้าสามซีบก,ก็เป็นนั่นเฮิรนที่ว่าเงยขโมงในหมู่บ้านอย่เฮิรนแปลนที่ว่างดงามหาเบิรงระยะนะหลังมากยืยอยู่ในบ้านาาหอยเฮดเจะมีราคาเฮิร์นใ,นใหญ่กว่าหมงนี่จะมีสองหลังคือหลังนี้จะเป็นเฮิร์นแปลนร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนี่นะทางพื้นนี่ก็จะมีมีใี่ไหมเงยเสามณี เขาเจ้าประมาณจะปายลงนู้หน้าสามสิบกะยาวนี่ก็ประมาณห้าเมตรปลายนี่นะแล้วก็มีอีหลังหนึ่งหลังนั้นจะเป็นชดทรงเทินแบบไม้น่ะอ่าจะเป็นหลังกุ๊บจะมีสองหลังนะญ่กวก็มุงเบื้องนั้นก็เป็นเทินที่ถาวรแล้วก่ตั้งอยู่ในถ้ำกลางธรรมชาติที่ว่าอ้อมหอบโดยภูผาภูเขาทั้งนั้นเลยถ้าว่าห้าตรงไปนี่จะไปอีหอดอีหมู่บ้านหนึ่งแล้วก็โค้งออกไปพูนี้ได้ เส้นทางนี้จะได้ผ่านผู้น่นนี้ไปได้ยินชาวบ้านเพิ่นว่ายามมายามแรงหรือยมฝนก็ตามเส้นทางนี้จะโหดชุ่เหาจะไม่ได้มีสามารถเดินทางไปพุ่นได้เนื่องจากว่ามันเส้นทางมันยากเกินไปเลยต้องได้รถจักรนี่ต้องได้ซ้อนกันไปนะเอาหึ้นเท่ละขั้นสองคนต่อรถขั้นหนึ่งจะเอาไปรอดนะ กำลังฟัดเข้าเกี่ยมีสีแล้วเธอดหลัลงนี้กะติดแปรกับทงหน้าเลยล,ลงไปลงไปลมมันก็จะเป็นทงหน้าเลยทุกคนอือม,มันง่ามไปมีทั้งกกเผาและมีสภาพเว็นล้อมมันเอาเหมาะสมสมบูรณ์เลยบานหอยเห็ดเนี่ย โอเคนะท่าสมสมซื้อ่าบ้านหวยแหดยูในบ,บ้านหอยแหดนี่จุดที่คอยยืนอยู่กับบอทุกนี่ก็เป็นจุดที่มา้มวิว้ม uh, ธรรมชาติต่างๆเอาขึา้นมาอยู่นี่จะคอยเห็นทบับทั่ด ลังค่าเฮิร์นลายลายลังค่าเนี่ยจะอยู่ได้ลุ่มนะแล้วก็มองเ้าเบิ้งปทพลก็เห็นผู้ผาป่าไม้ที่เขียวสดงดงามแล้วก็โบกกับควันอายอ้ฟืนไายไฟจากาลังคาเฮิร์นแต่ชาวบ้านไปกระทบกับมันแสงตะวันนะกระเฮ็ดเธอมันมนีเกิดเป็นควันแบบโมโม่โมนะอันนี้ก็คือธรรมศาสตร์ที่อยู่หมู่บ้านหวยเฮ็ดที่ว่าห้าหาเบิ้งเนยะก็เป็นหมู่บ้านในชนบทที่ว่ามีความงามทุกคน บ้านนี้ก็เป็นบ้านที่ว่าบัตุกเป็นในคู่สอนยู่ตะกีนะเราสอนมเฮนมัธยมในตะกีนะแต่มาในยุคปัจจุบันเนี่ยเจ้ายุคมัทยมเหลือแตะถมนะมาตุกมาสอนย่นี่23กสามปีนะตุกทีลาวเป็นบ้านที่ว่าเราสอนใน4ีาปีที่ผ่านมาแต่ยุคก้อนโควิดสกามาหอดทุกคนถ้าทุกคนมาเที่ยวสมวิถีชีวิตของพี่น้องชนเผาบรูตรีฮาวอยู่ที่บ้านหอยแหดในมื้อนี้ก็คือทุกคนได้เห็นนะก็เป็นหมู่บ้านที่ว่าสวยงามทางด้านธรรมศาสตร์นะ แลวก็เฮือนสั้นเป็นเอกลักษณ์ของพี่น้องชนเผ่าบรูเฮาคือใบตองคอนะมงใบตองคอเป็นเอกลักษณ์แบบเดิมๆเ,เป็นเฮือนปู่านการย่างลายหลังทุกคนแล้วก็มีเฮือนแป้นหลายๆหลังวิธีการ,รดำรงชีวิตกับสุลายกับค่อนข้างดีขึ้นแหละกับครอบโคัวที่มีกุ้มยูกุ้มกิ่นกันยังเลยมีหลายเพลสสุไลก์เพชหนาภูเขาสามารถมีเข้าไวไ้กินตลอดปีแล้วกับปูมันต้นพร้อมนะอันนี้คือวิถีชีวิตแบบดังเดิมครับผมมาฟะพี่ๆน้องๆเขาเบิ่งอยู่ทั้ง เธอทุกคนนะครับสมอยู่ทางบ้านนะแล้ววันนี้สําหรับวิดีโอนี้กัมี่ีเพื่อนหลายทุกคนเลยขอพระนําพ่อแม่พี่น้องอ่าไว้สำเนียก่อนนะบันนี้ขอยกระบ้ตุ๊กก็ชินได้เดินทางกลับเมือบ้านต่อไปบ้านหรือจะเป็นบ้านกุ๊กหัวบ้านเลยมีหู้ว่าคําช่เลยนะมันในคําช่เลยพักกันนอนทันแต่ว่าเยอะติดต่อฮาโคก็ติดต่อไม่ได้แล้วเป็นบ้านที่ว่ามี่ๆช um ั้นานโทรศัพท์ทุกคนเลยอ่าเระมาณเนื่งขึนสองขึนพวกเราชิได้เดินทางออกไป พูดและไปอ้อเดินทางเอาไปเลยเพกเอาสิมาตั้งจุดอยู่ที่บ่อนไก่ขโม่ก้อนแล้วเราจะคอยอาพาทุกคนเที่ยวงับเอาไปจนหอดบ่อนมีสัญญาณโทรศัพท์ทุกคนเลยเอา้าของมงขอบเจอทุกคนที่ได้เข้ามาติดตามรับชมทีมงาน่วนตะบนแล้วก็ทีมงานวิธีเล,ล่านะเอา้าอยู่ดีไม่แห้งทุกคนรับรยบไปทุกคนไปก่อนพบกันใหม่ในวิดีโอต่อไปสำหรับวิดีโอนี้ขอกล่าวคำว่า,า,า,บาสบายดี